กราบสวัสดีทุกท่านครับ ครับทุกท่านครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ นะครับ มื้อนี้ตามคำขอครับ ตามคำขอจาก FC เนาะ FC บอกว่านะครับ บอกขนาดกระดุ้งให้แน่นะครับ บอกขนาดยกยอ ยกสะดุ้งให้แน่ว่ามันมีจักขนาดเนาะครับ แล้วก็ขนาดคันเท่าใด ขนาดขาเท่าใดนะครับ ขนาดด่างเท่าใดนะครับ อ่ะ ทุกท่านครับ ก็ตามที่ผมศึกษามาเนาะ จากที่ผมศึกษา จากที่ผมเห็นเฒ่าแม่เฮ็ดนะครับ ว่ามันมีจักขนาดนะครับ ขนาดที่ 1 ครับ ขนาด 3 ถึง 4 ศอกนะครับ คันยาว 2 เมตรนะครับ ขายาว 2 เมตรนะครับ อันนี้เป็นกระดุ้งกุ้งหรือกระดุ้งยกปลาซิวนะครับ กระดุ้งกุ้งกับกระดุ้งยกปลาซิวนะครับ ขนาดด่างก็ประมาณ 3 ศอก 3 ศอกถึง 4 ศอกนะครับ เอาไว้ยกกุ้งกับปลาซิวกับปลาเล็กนะครับ กับปลาตัวน้อยๆ นะครับ ขนาดที่ 2 ครับ ขนาดที่ 2 5 ศอกถึง 6 ศอกครับ 5 ศอกถึง 6 ศอกครับ คันยาว 2 เมตร 50 นะครับ ขายาว 2 เมตร 50 คันกับขานี่จะเฮ็ดให้มันส่ำกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะมักขายาวหรือคันยาวนะครับ แต่ขนาดมาตรฐานที่ผมว่าไปเนี่ยนะครับ 2 เมตร 50 คันยาว 2 เมตร 50 ขายาว 2 เมตร 50 เนี่ยจะพอดีนะครับ ด่างกะ 5 ศอก 6 ศอกนะครับ ขนาดกะมีตั้งแต่ 2 เซนนะครับ 2 เซนครึ่ง 3 เซน 4 เซนขึ้นไปนะครับ ขนาดด่างนะครับ ขนาดที่ 3 ครับ ขนาด 7 ศอกถึง 8 ศอกนะครับ คันจะยาวแน่นะครับ ขนาด 7 ศอกถึง 8 ศอก คันยาว 3 เมตรนะครับ ขากะยาว 3 เมตรนะครับ หรือเฮาจะเอาขายาวกว่าหั้นน้อยหนึ่งก็ได้นะครับ ขายาว 3 เมตร 20 ก็ได้นะครับ พวกนี้ก็เอาไว้ยกปลาใหญ่นะครับ ก็มีด่างมันก็มีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ 2 เซนขึ้นไปนะครับ 2 เซน 2 เซนครึ่ง 3 เซน 4 เซน 5 เซนนะครับ ขึ้นไปพุ้นละจนฮอด 10 เซนนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ นะฮะ ขนาดต่อไปครับ ขนาด 9 ถึง 10 ศอก ขนาด 9 ถึง 10 ศอกนะครับ คันจะยาวประมาณ 3 เมตร 50 นะครับ หรือจะยาวกว่าหั้นก็ได้นิดนึงนะครับ ขายาวครับ ขายาว 3 เมตร 3 เมตร 20 นะครับ หรือจะประมาณยาวไปหั้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วแต่คนมักนะครับ ความโค้ง ความนั่นของสะดุ้งนะครับ ด่างก็สิมี ขนาดด่างก็ตั้งแต่ 2 เซนนะครับ 2 เซน 3 เซน 4 เซน ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วแต่เฮาสิเอาไปยกปลาชนิดใดเนาะครับ ทุกท่านครับ ก็มาเบิ่งขนาดต่อไปครับ ขนาด 11 ศอก แล้วก็ 12 ศอกเนาะครับ คันกะสิยาวประมาณ 4 เมตร 20 นะครับ ขายาว 5 เมตรนะครับ ดางกะสิประมาณตั้งแต่ 2 เซนขึ้นไปนะครับ 2 เซนเรื่อยขึ้นไปนะครับ 2 เซน 3 เซน 4 เซน 5 เซนนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ตามที่ผมเว้ามานะครับ ตามที่ผมเว้ามา สะดุ้งที่นิยมใช้นะครับ นิยมใช้กันหลายๆ นะครับ พอดียกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่สะดุ้ง 6 ศอกนะครับ 7 ศอก 8 ศอก ถึง 9 ศอก จะได้รับความนิยมนะครับ เพราะมันจะบ่หนักปานใดนะครับ ทุกท่านครับ ผมก็สิมีตัวอย่างให้ทุกท่านเบิ่งนะครับ มีส่วนประกอบของสะดุ้งเนี่ยนะครับ หรือยกยอเนี่ยนะครับ มีส่วนประกอบอีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ ทุกท่านครับ ผมก็มีตัวอย่างสะดุ้ง 5 ศอกถึง 6 ศอกมาให้เบิ่งนะครับ ว่าคันยาวประมาณเท่าใด ขายาวประมาณเท่าใดนะครับ ส่วนประกอบมีหยังแน่นะครับ นะครับ อันนี้ผมใส่ดางยกนะครับ ดางยกประมาณเซนหนึ่งนะครับ เอาไว้ถ้าไปยกปลาซิวนะครับ นี่แหละครับ กระดุ้ง 5 ศอกถึง 6 ศอกกะมีดางเอาไว้ถ้าไปยกปลาซิวนำกะมีนะครับ ขนาดเซนหนึ่งนะครับ ส่วนประกอบแรกนะครับ ส่วนประกอบแรกก็คือด่างมันนะครับ ด่าง 1 เซนนะครับ 5 ศอกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ราคาก็ประมาณ 150 นะครับ ก็จะแพงมาอยู่นิดนึงนะครับ เพราะมันถี่นะครับ ด่างนะครับ ส่วนประกอบมัน ต่อมาก็เป็นขาครับ ขา อันนี้ผมใส่ขากลมนะครับ ไม้ฮวก ขากลมนะครับ อันนี้ไปหาเอานำเลาะภูเลาะผาได้นะครับ หรือซื้อนะครับ ซื้อเอานะครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ ขามันนะครับ คันนะครับ คันก็เอาไม้ไผ่เฮานี่แหละเนาะครับ เฮ็ด ก็ยาวประมาณเกือบๆ 2 เมตร 50 เกือบๆ 3 เมตรนะครับ นะครับ ตัวสำคัญครับ ตัวสำคัญนะครับ โบกมันครับ โบก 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 เขาเอิ้นโบกนะครับ แล้วก็เชือกนะครับ อันนี้โบกเฮาก็เฮ็ด เอาไม้ไผ่เฮ็ดนะครับ แล้วก็เอาเชือกมาพันให้มันแข็งแรงขึ้นมานะครับ โบกกับมันก็ประมาณ แล้วแต่คนมักยาวมักสั้นนะครับ น่าจะประมาณ 15 นิ้วนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 15 นิ้วนะครับ ไม้บรรทัดหนึ่งจักนิ้ว ไม้บรรทัดหนึ่ง 15 นิ้วบ่ ไม้บรรทัดหนึ่งครับ นี่แหละครับ ประมาณเนี้ยนะครับ เอาสั้นกว่านี้ก็ได้ครับ ส่วนมากเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบสั้นๆ นะครับ มันเท่าใดเนาะนี่เนาะ ประมาณ 15 เซนบ่นะครับ บ่มั่นใจนะครับ บ่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดซะละนะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับ มักยาวมักสั้น แล้วแต่ใจมักนะครับ อันนี้ก็เจาะรูนะครับ เจาะรูใส่ตรงนี้ครับ ให้มันอยู่ในช่วงข้อมันพอดี มันจะได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็เหลือไว้สักประมาณคืบหนึ่ง คืบมือเฮานี่นะครับ ทางเทิงเนี่ยเหลือไว้นะครับ คืบหนึ่งประมาณเนี้ยครับ เจาะรูนะครับ โบกมันนะครับ เขาเอิ้นโบก โบก พันแล้วก็โบกครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปกางให้เบิ่งครับว่ามันเป็นในรูปแบบใดนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เอาไว้ถ้ายกปลาซิว ยกกุ้งแน่นะครับ กุ้งกะคาแน่บ่คาแน่ประมาณเนี้ยครับ ไปเบิ่งวิธีกางกันได้เลยครับ ประมาณนี้แหละครับ ทุกท่านฮะ ประมาณนี้แหละครับ เกาะแล้ว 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 ประมาณนี้แหละครับ ชึบ เป็นอันเสร็จ ทุกท่านครับ กะมาเท้าความนะครับ มาเท้าความ ความเป็นไปเป็นมานะครับ ที่ผมมาเฮ็ดช่องนะครับ ช่องอิสานบ้าน นายเพชรนะครับ ตอนแรกๆ กะเฮ็ดช่องมากะทำคลิปทั่วๆ ไปนะครับ แต่ว่ากะบ่มีคนเบิ่งหลายนะครับ แล้วกะเฮากะหันมาเบิ่งว่า เฮาสนใจในการเฮ็ดคลิป หรือชีวิตประจำวันนี่ เฮามีเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง สนใจเกี่ยวกับอิหยังนะครับ ใกล้ตัวเฮาที่สุดก็คือ ของผมก็คือยกยอ ยกสะดุ้งนะครับ เพราะเฒ่าแม่เป็นคนมักนะครับ เป็นคนมักไปยกยอ ยกสะดุ้งนะครับ ตามน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ไปลงบัตรนะครับ บัตรละ 100 200 ก็ไปนะครับ ไปจ้างนั่นแหละครับ ไปลงปลาการกุศลจั่งซี้ครับ ก็เลยได้พาแกไปตลอดนะครับ ก็เลย เอ้า มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสะดุ้งดีกว่านะครับ เอาไปเอามาเจ้าของก็ลงทดลองลงยกเองนะครับ ยกไปยกมาก็ติดใจ คือเขาเจ้าว่าน้ำสะดุ้งย้อยใส่แล้วก็มักจั่งซี้นะครับ ก็คือคนมักแหนะครับ คนมักหว่านแห คนมักซิดเบ็ด คนมักลงเบ็ด คนมักเบ็ดฝรั่ง ก็สิเป็นไปประมาณนั้นนะครับ ถึงได้มาเฮ็ดช่องเกี่ยวกับยกยอ ยกสะดุ้งนะครับ ถึงทุกวันนี้นะครับ จั่งใดก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ขึ้นพร้อมนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามช่องอิสานบ้านนายเพชรนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ตอนนี้ยอด follower ก็ขึ้นประมาณเกือบๆ 4,500 นะครับ ประมาณเนี้ย ฮอดมื้อนี้นะครับ นี่ผมก็เฮ็ดคลิป เปิดช่องมาประมาณจักปีแล้วนี่ 2 ปีนะครับ 2 ปี ก็ถือว่าก็ไปบ่เร็วบ่ช้าปานใดนะครับ ปานกลาง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ